สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ E Gossip กับผมอิกทิศวัฒน์รายการที่อัปเดตเรื่องราวสาระและบันเทิงแบบส่งตรงถึงจอคุณครับมาถึงข่าวนี้กันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าสร้างกระแสได้กระแสฮือฮาอีกแล้วสำหรับสาวร่างเล็กเซ็กซี่อย่างสาวใบเตยอาร์สยามล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมมีกระแสเมาส์ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ลับๆระหว่างสาวใบเตยกับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิงานนี้เรื่องราวความสัมพันธ์ของเขาจะลงเอยอย่างไรและให้สถานะว่าอย่างไรไปอัปเดตจากปากสาวใบเตยพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
หนูอะไม่กล้าพูดอะไรมากนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนหาว่าออกตัวแรง คือกับพี่ฟิล์มเนี่ย เราเป็นเด็กก้นกุฏิของเฮียฮอตั้งแต่เด็กๆค่ะหนูเซ็นสัญญามาพร้อมพี่เขา แล้วก็ได้เรียนร้องเพลงได้เรียนการแสดงมาพร้อมพี่ฟิล์มแล้วก็สนิทกันมาตลอดค่ะมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันทั้งเรื่องละครแล้วก็เรื่องโฆษณา ใช่แล้วก็เลยคงได้เป็นกระแสตรงนั้นไป
เรียกว่าสร้างกระแสได้อย่างลงตัวจริงๆครับเจ้าตัวออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นอะไรในกอไผ่กับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิอย่างแน่นอนแต่กิริยาในการพูดค่อนข้างให้เราติดตามต่อเรื่องราวความสัมพันธ์จริงๆอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันครับมาถึงครั้งนี้กันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าพูดถึงเรื่องราวของสาวใบเตยอาร์สยามต้องนึกถึงเรื่องราวสาวเด็กแว้นสาวเซ็กซี่และที่สำคัญครับกับงานประกวดรางวัล Award TV Pool 2012 สาวใบเตยแต่งตัวเซ็กซี่แบบสั้นจุ๊จูกันเลยงานนี้นักข่าวเลยขอถามถึงเรื่องราวการแต่งตัวว่าถ้าให้เซ็กซี่มากกว่านี้สาวใบเตยจะกล้าหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันต่อเลยดีกว่าครับ
ตามคอนเซปต์ค่ะก็มาเป็น princess แต่ว่าเป็น princess ที่ยังคงความเป็นใบเตยอาร์สยามอยู่ ก็คือถ้าไม่สั้นก็ไม่ใช่ใบเตยแล้วล่ะ หนูว่าอันเนี้ยยังน้อยนะเพราะว่าค่อนข้างปกปิด หรือเปล่า <laughs> อย่างมากโอ้โหอย่างมากก็เกือบชุดว่ายน้ำเท่าที่เคย โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาทำไงก็ได้ให้คงคอนเซปต์ของงานแล้วก็ให้มีความเป็นตัวเราอยู่เหมือนเดิม
รู้คำตอบแบบสุดซึ้งกันเลยทีเดียวเพราะสาวใบเตยออกมายืนยันว่าแค่นี้เซ็กซี่เบาๆเบาๆถ้าเซ็กซี่มากกว่านี้ถึงขั้นโป๊เปื่อยกันเลยทีเดียวครับช่วงหน้ากันดีกว่าครับรายการ E Gossip จะอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆฮอตๆของวงการบันเทิงเรื่องไหนต้องคอยอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วกลับพบกันใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีครับ